สวัสดีครับชาวโลก เราจะมาตั้งค่าแอป Clip Studio ใน iPad ของเรากัน ก็สาเหตุที่เราต้องมามาทำคลิปนี้ก็คือแบบเออแชร์แบบบัตรที่แบบเราใช้บ่อย หรือบัตรที่แบบมันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆอะไรเงี้ย หรือแบบคีย์ลัดที่เราใช้บ่อย เอออันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเรารีเซ็ตเครื่องใหม่หมดเลย ก็เป็นเหมือนการตั้งค่าใหม่ เราจะได้พูดไปเลยว่าเออคีย์ลัดนี้คีย์ลัดนี้เราใช้ทำอะไรอะไรเงี้ย ใน iPad เราจะใช้ Clip Studio Pro นะ ซึ่งซึ่งเราซื้อตอนมันมันเป็นเราซื้อเป็นรายปีตอนมันลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ แล้วตอนนี้ Clip Studio ก็กำลังเซลล์แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ใครสนใจก็สามารถไปตามได้แต่ว่าเออไม่รู้ว่าหมดเขตวันไหนเหมือนกันใช่ให้ไป ทีนี้อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะมาตั้งมาเป็นคีย์บอร์ดที่ผมใช้เวลาแบบกดกดนู่นนี่นั่น เออ มันคือ Logitech เค สาม สามแปดศูนย์ นั่นเอง มันแบบสลับ device ได้มันสลับเครื่องได้ตั้ง สาม เครื่อง แล้วผมสามารถสลับเป็น iPad เป็น MacBook ผม เออ เวลา เวลาแบบคีย์ลัดอะไรเงี้ยเพราะผมจะบอกได้อีกอย่างมันมันเป็นบลูทูธเออผมไม่ต้องมีสาย ซึ่งมันค่อนข้างจะสะดวกในการพกพาไปในการกดคีย์ลัดต่างๆ วันนี้ผมจะมาแบบแชร์ว่าแบบเออผมกดคีย์ลัดอะไรบ้าง ก็เริ่มจากพื้นที่หน้ากระดาษกันเลยดีกว่า คือหน้ากระดาษของเราเนี่ยจะเราจะใช้เราจะไปตั้งค่าตรงที่แบบว่าตรง Windows เออ Windows แล้วจากนั้นก็ไป Canvas ใช่ป่ะเอ้ย Workspace ดีไม่ใช่ Canvas Workspace ทีนี้เราก็จะเลือก Comic ก่อน ที่เราเลือก Comic เพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่มันพร้อมสำหรับการเขียน comic ที่สุดอย่างเช่นแบบการเห็น layer การเห็น layer property เห็นงานของเราอะไรอย่างนี้ เห็น tool tool property อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันแบบมันเห็นเยอะที่สุดในไอ้ไอ้พวกเนี้ยไอ้ illustration comic นะมาเริ่มตั้งค่ากันเลยก็คือเราจะเอาไอ้ตัวนี้ออก animation ออก เฮ้ย อันนี้ timeline ก็คือเราจะเก็บ timeline ไม่เอา timeline ออก นี่ออกแล้วเรียบร้อย timeline หายไปแล้ว เพราะเราไม่ได้ใช้ ต่อไปเราจะเราจะย้ายเอาไอ้ทุกอย่างไว้ตรงนี้ ไว้ข้างๆนี้ เออ แล้วอันนี้คือ material ซึ่งมันไว้แบบใส่พวกแบบเจอต่างๆ อันนี้ผมไว้ข้างๆนี้ แล้วก็แบบ อ่า เก็บมันไป เออ แล้วแล้วผมก็จะชอบเอา quick menu อ๋อ แล้วผมก็จะตั้งค่าตรงนี้ว่าแบบ เออ ใช้แต่นิ้วนะ เอ้ย ใช้ใช้แต่ปากกานะ อย่าเป็นนิ้ว ทีนี้ผมก็จะเลื่อนให้มันให้ โอ้กว้างเหมือนกันนะ กว้างขนาดนี้เลยเหรอ คือผมจะผมเนี่ยจะเลื่อนให้แบบเมนูตรงนี้ทั้งหลายอ่ะมันออกมาเยอะที่สุด เพราะว่าผมจะชอบใช้ตรงนี้ ตรงนี้มันคือมันคือการเปลี่ยน layer ให้กลายเป็นแบบให้กลายเป็นเส้นล่างอะไรเงี้ยให้เราดูออก ผมจะชอบใช้ตรงนี้มาก มันทำให้ผมดูงานออกได้ง่าย แล้วเราก็จะตั้งเอาไอตัวเนี้ยไว้ข้างบน วิธีตั้งก็คือกดกดตรงนี้ แล้วก็นี่ show command bar below list เนี่ยก็คือแบบอันเนี้ย below ข้างล่างใช่ไหมเออคือเหมือนเอาเอาไอ้พวกนี้ไว้ข้างล่าง เราจะตั้งให้มันอยู่ข้างบนเพราะว่ามันสะดวกต่อการกด ทีนี้ผมจะชอบขนาดบัตรมาด้วยมาไว้ตรงนี้ เออผมจะไปหาที่ Windows Brush Size นี่ไง brush size เนี่ยผมชอบ แล้วก็ลากลงมาตรงนี้ ผมจะได้เห็นตลอดว่าแบบเออผมกำลังใช้ brush อะไรอยู่อะไรเงี้ย แล้วผมก็จะทำให้มันแบบทำให้มันเล็กๆตรงนี้ เอออยู่ขอบๆตรงนี้นะ แล้วก็ทำตรงนี้ให้มัน layer to property ก็จะแบบไอ้ to property ก็คือเหมือนเป็นการแสดงว่าแบบเออเครื่องมือนี่มันมีการตั้งค่ายังไงอะไรเงี้ย เออผมก็จะตั้งค่าบ่อย แล้วก็จะมาไว้ตรงนี้ เราขาดอย่างหนึ่งก็คือเราขาดเราขาดสี เออเราต้องการสี ผมจะชอบใช้สีมากกว่าไอเนี่ยไอเนเนกเนอะไรวะ อ่านไม่ออกช่างมัน ผมจะไปที่ Windows แล้วก็ แล้วก็ Color World ใช่แล้ว เอามาไว้ตรงนี้ ผมอยากสับไปดูงานก็แบบ อ่ะ ตรงนี้ เออ หรือไม่ผมก็จะเอาออกมาอย่างนี้ แล้วก็แบบ แล้วก็กดแท็บแบบเก็บทุกอย่างอะไรเงี้ย ยกเว้นไอ้ตัวนี้ก็กดอย่างนี้ไว้ แล้วก็กดแท็บเก็บทุกอย่าง แล้วก็ค่อยเปิดตัวนี้ดูงานอย่างเดียวก็ได้ เออ Sub View ก็จะ ผมก็จะทำเหมือนไอ้ Gravity เหมือนกัน Sub View อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการแบบโชว์เอาเอาภาพ reference ที่เราแบบเป็นแบบ เออ มาไว้ดูหน้าจอประกอบข้างๆ ทีนี้ อ่าไอ้พวกอันนี้เป็น material ทั้งหลายก็เก็บไว้เพราะผมใช้บ่อย ผมอะชอบใช้ใช้สีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเป็นสีที่มันเป็นเป็นแบบสำเร็จรูปอะอยู่ไหนมา color set นี่ อันนี้ผมชอบใช้อันนี้เป็น color set มันก็จะ ผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็แล้วก็เอามากับ history color นี่ เราก็จะมาไว้ข้างๆนี้ แต่ว่าเราไม่ค่อยลงสีเราก็แปะไว้ นี่ ดูมันมันดูอันนี้ว่ะ มันดูแบบ มันดูหนา เอาผมไว้ข้างๆแล้วกัน เออ ดูบางแล้ว อ่า เรียบร้อย เออ ดูไม่ผิดแปลกอะไร ทีนี้มันมี มันมีอย่างหนึ่งที่แบบ เออ ที่ผมคิดว่าเนี่ย มันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็คือ ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวนะ เลื่อน เออ เนี่ย เลื่อนมุมตรงเนี้ย มันจะมีแบบพวก command bar ทั้งหลาย พวกแบบปุ่ม shift ปุ่ม ปุ่ม option ปุ่ม command อะไรเงี้ย แล้วก็คำสั่งลัดต่างๆ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยผมตั้งไม่เป็น ผมอยากตั้งแต่ว่าผมตั้งไม่เป็น ใช่ ทีนี้การเอามาออกมันมาก็แค่แบบเลื่อนหน้าจออย่างนี้ เลื่อน เลื่อนตรงขอบ เออ มันก็จะโผล่มา ถ้าแบบเราไม่ต้องการเราก็แบบปัดทิ้งเก็บไป ใช่ สามารถเอามาตรงนี้ได้ เออ เรียกเพื่อนมาตรงนี้ได้ อ่า ทีนี้การจัดหน้าจอก็เรียบร้อย เราก็หน้าจอมันเหลืองนะ เผื่อคนไม่เห็น เราปรับออก ก็คือผมจะชอบใช้หน้าจอเหลือง เพราะว่าแบบมัน มันไม่แสบตา เออ เริ่มแสบตาแล้ว กลับ เปลี่ยนกลับดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นพวกคีย์ลัดต่างๆ คีย์ลัดต่างๆ ผมก็จะมาตั้งค่าคีย์ลัดกัน เอ่อ ที่เราชอบใช้มันจะเป็นแท็บ แท็บก็คือการเก็บ เก็บแบบ เก็บหน้าต่างทุกอย่าง เออ เราจะได้มีพื้นที่ในการวาดเยอะขึ้น ใช่แล้ว ก็ถ้าวาดอย่างนี้พื้นที่มันก็ดูคับแคบ ผมก็เลยชอบแบบกดแท็บเพื่อเก็บทุกอย่าง แต่ว่าไอ้ ไอ้ปุ่มแท็บเนี่ยผมไม่สามารถแบบว่าไปตั้งค่าในตัวนี้ได้ ถ้ามันตั้งค่าตัวนี้ได้มันจะ มันจะดีมากเลย ผมจะได้ไม่ต้องเอาคีย์บอร์ดมา แต่ว่าผมยังหาวิธีทำไม่ได้ การตั้งค่า shortcut อะมันก็จะตั้ง ตั้งตรงไปตรงนี้ ตรงเครื่องหมาย Clip Studio แล้วก็ไปที่ shortcut Setting เออ ทีนี้เราจะมาตั้งตรง Command Bar กันก่อน Command Bar มันก็จะเป็นพวกไอ้ข้างบนเนี่ย ไอ้พวกไฟล์ Edit Animation Layer อะไรพวกนั้น คำสั่งพวกนี้ ไอ้ แต่อันนี้มันน่า น่าจะตั้งไม่เยอะ ไฟล์ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ เออ เป็นตรง edit อะเออ edit undo redo ผมผมมีแก้นิดนึง คือผมจะชอบแบบ redo redo โดยปกติ redo มันจะเป็น control Y แต่ว่าผมจะชอบเซตเป็นแบบ control X เออ เพราะว่าปุ่ม control control C กับ control X กันอยู่ใกล้กัน เออ มันก็ผมจะชอบตั้ง control X redo ซึ่งซึ่งมันมันตรงมันตรงกับ shortcut cut แต่ว่าผมไม่ค่อยใช้ cut ก็เลยเอามาเป็น redo ดีกว่า ก็กด add shortcut แล้วก็พิมพ์แบบ command X เออแล้วมันบอกว่าแบบเอ้ยมึงจะแทนคำสั่งนี้เหรอ ไอ้ cut มันเอาแล้วนะ ใช่ กูจะเอา กด yes ใช่ใคร cut command X cut หายไปแล้ว อันนี้มาถึงคำสั่ง view มันเป็นคำสั่งที่เออผมใช้บ่อย view มันคือแบบการแบบดูมุมมองหน้ากระดาษของเราว่าแบบดูแบบพลิกกลับหรือแบบ zoom in zoom out อะไรอย่างงี้เออผมจะตั้งบ่อย ผมจะตั้ง reset rot rotation ก็คือตัว B ผมจะใช้ตัว B จะเอาตรงๆนะผมก็จำไม่ได้มันคืออะไรแต่ผมก็ลองกดดู B มันตรงกับ airbrush มึงจะเอาใช่ไหมใช่กูจะเอา โอเค ต่อไปเป็น flip horizon อันนี้คือเป็นกลับกลับกลับภาพซ้ายขวากับภาพหน้ากระดาษเราเป็นซ้ายขวาเออผมใช้บ่อยเวลาแบบดูว่าหน้ามันเบี้ยวไหมผมจะตั้งตัว V zoom in zoom in ก็คือแบบการซูมหน้ากระดาษ แต่ว่าผมจะใช้แบบใช้ตัว A เออมันอยู่ใกล้มือจริง แต่จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องแบบตั้ง zoom in zoom out ก็ได้ เพราะว่าเราใช้มือได้เออแต่ว่าผมติดติดตั้งในนี้แต่ว่าหรือเราไม่ตั้งดีวะเราเป็นคีย์ลัดอื่น zoom in ก็ก็เป็นเป็น B เป็น S ดิ เออ zoom in เป็น S ทีนี้ fit to screen อันเนี้ยคำสั่งนี้มันแปลว่า เออ หน้ากระดาษของเราจะแบบเต็ม เห็นภาพเต็ม ก็หมดและสำหรับเมนู command ทีนี้ไปตั้งที่ pop pop up palette นี่ เราน่าจะแบบน่าจะไม่ได้ตั้งเลย เออ ไม่มีอะไรตั้งเลย pop up palette ต่อไปไป option นี่ตรงนี้ตรงนี้ ผมจะตั้งอันนี้บ่อย brush size เออ brush size เป็น brush size palette เนี่ย ผมจะตั้ง อันเนี้ยผมจะชอบใช้เป็น ผมจะใช้ Q เพื่อแบบทำให้เล็กแล้วก็ตัว L เพื่อทำให้ brush size มันมีขนาดใหญ่ อ๋อ อันนี้เป็น drawing color อันนี้ผมจะ switch drawing color ก็คือแบบเหมือนการสับสับสีอ่ะ เออ ผมจะเลือกอันนี้ switch switch main color or sub color main color คืออะไร มันคือตัว มันคือช่องนี้ sub color ก็คือช่องสีขาว ผมจะตั้งเป็น X ว่าแบบเออ เรากดแล้วมันจะสลับกัน ทีนี้แล้วก็ผมก็จะใช้ นี่ อันนี้ switch to transparent transparent color ผมจะใช้ตัว D เออ ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับตัวตัว X เออ ผมชอบใช้ แล้วไอ้ transparent color คืออะไร มันคือตัวนี้ มันคือแบบสีสีแห่งความว่างเปล่า ผมจะตั้งเป็นตัว D ทีนี้มันก็จบ operation ผมก็ตั้งแค่นี้ เออส่วน tool ตั้งเยอะมากเลย จริงๆ tool ต้องต้องโหลด มันจะมี brush อันนึงที่แบบผมใช้บ่อย แต่ผมยังไม่ได้โหลดทีหลังไม่จริงๆ เราควรโหลด brush ก่อนเพราะว่าช่างมัน นี่คำสั่ง move hand ตัว H ผมลบทิ้ง เออ delete ผมไม่ต้องการ ผม rotate rotate ก็คือการแบบหมุน ผมจะตั้งเป็นตัว N มันใกล้ๆกับตัว B ซึ่งไอไอปุ่มปุ่ม C V B N อ่ะ พวกนี้ผมจะตั้งเป็นแบบปุ่มที่ไว้แบบสำหรับการเคลื่อนที่ภาพอะไรพวกนี้ พวกนี้ผมต้องโหลดก่อนนะ ผมต้องไปโหลดบัตรก่อน เออ เดี๋ยวค่อยมาตั้ง Tool แล้วกัน Auto Action นี่คือ คือไม่ คือแทบไม่ได้ใช้เลย เหลือแค่ Tool อย่างเดียว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากลับมาแล้วกันนะ เราจะไปโหลด โหลดบัตร สวัสดีครับทุกคนในที่สุดเราก็เอา material ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเรามาจะมาตั้ง shortcut กันต่อ เราค้างมาที่ Tool เนาะ Tool ก็คือแบบอุปกรณ์บัตรที่เราใช้บ่อย จะเป็นพวกแบบบัตรไอ้พวกแถบเครื่องมือพวกเนี้ยไอ้พวกพวกแถบแถบข้างๆพวกเนี้ยคือ Tool เออว่าแบบเราจะตั้งอะไรบ่อย โอเคบรู pen นี่นะอ่ะคำสั่ง pen นั้นเป็น pen ก็คือปากกาก็คืออีตัวนี้อีตัวตัวเนี้ยอี pen ตัวนี้ผมใช้ Real G Pen เป็นหลัก Real G Pen ผมจะใช้ R เออส่วน Mapping Pen ผมก็จะใช้ R ไอ pen ตัวนี้ตัวนี้คือที่โหลดมาเอออันนี้ผมใช้ร่างบ่อย ผมจะตั้งเป็น H เป็นคีย์ไว้ H Marker Marker ก็คือไอพวกแบบเส้นคงคงที่อ่ะ ผมจะใช้ส่วนใหญ่เวลาร่างภาพ ผมชอบใช้ตัวนี้ตัว F นี่ Pastel ผมจะใช้ใช้ Pastel ในการร่างบ่อย แต่ว่ามันจะมันจะชอบแบบกินสเปคเครื่อง ผมชอบใช้ Oil Pen เออผมชอบใช้แบบ Oil ผมจะตั้งเป็น I ผมจะใช้ Oil Pen แต่ว่าเครื่องมันก็จะกระตุกผมเพราะว่ามันมี texture อะไรสักอย่าง เออเป็น oil pen ผมชอบใช้ เดี๋ยว I มันไว้ดูสีนี่หว่า อ๋อ Eyedropper โอเค เราต้องไปเอาไอ้ Eyedropper นี่ออก เพราะ I มันคีย์ไว้ดูสี นี่ไอเนี่ย I ตัวนี้เอาออก ไม่ใช้ ผมจะใช้ eraser eraser ที่ผมชอบใช้จะเป็นแบบเป็น mono อะเป็นแบบเป็น hard เออ เป็น hard ก็คือแบบแข็งไปเลย เออ ผมชอบใช้ ผมชอบใช้มาก E ตั้งไว้เลย อืม fill fill นี่คือถังสี เออ ผมจะชอบใช้ไอ้ refer edit layer edit layer ก็คือที่ layer ที่เราวาด อันนี้ other layer ก็คือแบบต่าง order ด้วย แล้วก็จะใช้ ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ lasso ใช้ตัวนี้อีก เป็น G เป็นตัวนี้ ไอติม เออ ผมใช้ไอติม ผมจะตั้งชอบใช้ rectangle เออ ผมไว้ลากอะไรพวกนี้เป็น M โอเค M เป็น select area เป็นไว้เลือกพื้นที่ L lasso lasso จะเป็นห่วง ผมเอา L ไว้เป็นเลือกพื้นที่ โอเค ว่าประมาณนี้ เออ ผมก็ตั้งประมาณนี้ กดตัว V เพื่อกลับภาพ what the fuck อ๋อ กลับ กลับและ กด C C เพื่อแบบปิดอันนี้หมุน B B ก็คือตั้งให้ตรง N ก็คือจับหมุน โอเค M ก็คือเลือก ผมเรียบร้อยสำหรับการตั้ง shortcut ของผมก็จะมีเพียงเท่านี้ ก็ใครคิดว่ามันสะดวกก็เอาไปใช้ผมผมคิดว่าไอ้ไอ้ Q กับ W ที่มันไว้ไว้ปรับขนาดบัตรน่าจะน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน แล้วก็ผมชอบใช้อันหนึ่งก็คือ tab tab ก็คือการแบบเก็บ เก็บเก็บหน้าต่างผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วผมผมเก็บไอ้ตัวนี้บ่อยมากเพราะว่าผมชอบวาดอะไรที่หน้าจอใหญ่เพราะว่าผมตาไม่ค่อยดี โอเค ทีนี้ก็อยากจะ speed paint ด้วยแต่ไม่รู้จะไม่รู้จะทำทันไหมเพราะว่าแค่แค่เอาแค่ key key แบบ shortcut กับโหลด material มันก็สี่ทุ่มแล้วกูไม่ได้วาดเลยก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ มีความสุขโชคดี <laughs> บ๊ายบาย อู้ ก็และนี่ก็นี่คือช่วงขายของนะครับเอ่อนี่คือ Twitter ของผม ซึ่งมันจะเอาไว้ลงการ์ตูนฮะ ใช่แล้วถ้าใครสนใจการ์ตูนผมก็สามารถไปตามกันได้ผมผมอัพผมก็ทำตลอดนะ แต่อาจจะช้าเพราะว่า ผมทำคนเดียว แล้วก็ ผมฝึกเป็น professional ซึ่งกูไม่ได้อยากเป็นใช่ แล้วก็จะพยายามทำให้มันไวก็ก็คือมีอะไรผมก็จะส่วนใหญ่ผมก็จะเคลื่อนไหวใน Twitter เออเพราะว่า Twitter มันอัพง่ายดีแล้วก็ภาพค่อนข้างชัดด้วยใช่แล้วดูน้องขี่ เห็นน้องไหม และนี่ก็คืออีกช่องทางหนึ่งในการติดตามผลงานวาดรูปของผมนั่นก็คือเพจ Facebook นั่นเองผมนี่คือชื่อเพจของผมก็คือเพจ CrazyRoom อาจจะเป็นเพจที่แบบดูไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าอันหนึ่งคือผม เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนแก่ที่เล่น Facebook ไม่เป็น ใช่แล้ว นั่นอาจจะไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตน้อยกว่า Twitter เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือก็คือผมเป็นคนขี้อายมาก ผมอาจจะไปอัพใน Twitter มากกว่า Facebook เพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมไม่รู้จะถ่ายอะไรใน Facebook ดี เพราะผมอาย แล้วก็แล้วก็เอออาจจะ <laughs> อาจจะการตั้งค่ามันอาจจะยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าผมต้องไม่เป็นใช่แล้วก็ลิงก์ทั้งสองช่องทางนี้อยู่ใน description นะครับ อยู่อยู่ใต้ลิงก์ใน YouTube สามารถกดเข้าไปดูได้ เพราะถ้าหาใน Facebook อะมันอาจจะไม่เจอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร เออผมอาจจะไปตั้งค่าอะไรบางอย่างให้มันหาไม่เจอ ซึ่ง ไม่เป็นไรนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ครับ ขอบคุณมากครับ